ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์ก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ลิเวอร์พูลปะทะไบรตัน แข่งคืนวันเสาร์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล เอช ดี หนึ่ง และ สอง สนามแอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกคาราบาวครับ ได้สำเร็จจากการเอาชนะไบรตันไปได้แบบสุดมัน สองต่อสาม เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาขณะที่ในเกมลีกพวกเขายันบุกเสมอกับอาร์เซนอล สองต่อสอง เมื่อสุดสัปดาห์ก่อน ทำให้หล่นมารั้งอันดับ สอง ของตารางมี ยี่สิบสอง คะแนนจาก เก้า เกมตามหลังจ่าฝูงแมนซิตี้อยู่ หนึ่ง คะแนนด้วยกัน ฝั่งไบรตันแม้จะพลาดท่าพ่ายต่อลิเวอร์พูลมาแบบสดๆร้อนๆในคาราบาวครับ แต่ผลงานในลีกของพวกเขาจัดว่ายอดเยี่ยมกับการแพ้ไปเพียงเกมเดียวในฤดูกาลนี้ โดยเกมล่าสุดพลพรรคนกนางนวลทำได้เพียงเปิดบ้านเสมอกับวูฟแฮมตันไป สองต่อสอง รั้งอันดับ หก ของตาราง มีแต้มห่างจากโซนท็อปโฟร์เพียง สอง คะแนนเท่านั้น ความพร้อมก่อนเกมลิเวอร์พูลทีมของอาร์เนอร์ สล็อตจะไม่มีชื่อของฮาวิเอลเลียต อลิสซอน เบเกอร์ เฟเดริโก เคียซ่า และดิโก้ โชต้าในเกมนี้ได้แน่นอนแล้ว เนื่องจากปัญหาการบาดเจ็บ ส่วนตัวหลักรายอื่นๆฟิตพร้อมเป็นตัวเลือกในเกมนี้ทั้งหมด คาดการ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงลิเวอร์พูล ผู้รักษาประตูเคลเลเฮอร์ กองหลังเทรนต์ ฟาน ไดค์ โคนาเต้ โรเบร์ตสัน กองกลางแม็กอลิสเตอร์ กาเฟนแบก โจน กองหน้าซาร่า นูนเยส ดิอาซ ความพร้อมก่อนเกมไบรตันทีมของฟาเบียน เฮอร์ซีเลอร์จะไม่สามารถเรียกใช้งานอดัมเว็บสเตอร์ เจมส์มิลเนอร์ แมตต์โอไลลี่ ชูอัลเปโด และซอลิมาสในเกมนี้แน่นอนแล้ว เนื่องจากยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บ ขณะที่ลูอิสดังและยาคูบามินเตยังต้องรอเช็คความฟิตก่อนเกมจะเริ่มอีกครั้ง คาดการ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงไบรตัน ผู้รักษาประตูแฟร์บุกเกน กองหลังเวลมัน อีกอร์ ดัง คาดิโอกลู กองกลางเอดินกา ฮินเชลวูด รุตแต่ บาเลบา มิโตมะ กองหน้าเวลเบก ผู้ตัดสินโทนี่แฮริงตัน วี เอ อาร์ คริสคาวานาฟ ผลงาน ห้า นัดหลังที่ทั้งคู่พบกัน ลิเวอร์พูลชนะ สอง เสมอ หนึ่ง ไบรตันชนะ สอง คาดการความเป็นไปและผลการแข่งขัน เกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้จะเป็นการรีแมตช์เกมคาราบาวกลางสัปดาห์ที่เพิ่งจะฟาดแข้งกันไปสดๆร้อนๆ แต่คนนี้จะกลับมาเล่นที่แอนฟิลด์รังเหย้าของลิเวอร์พูลบ้าง ซึ่งต้องบอกว่าตลอด สองถึงสาม ฤดูกาลที่ผ่านมา ไบรตันมักจะบุกมาเก็บแต้มได้ที่นี่เสมอ แม้ทีมของพวกเขาจะตกเป็นรองก็ตาม ส่วนรูปเกมคาดว่าจะเป็นเจ้าบ้านที่เป็นฝ่ายครองบอลเปิดเกมบุกเข้าใส่ ขณะที่ทีมเยือนจะเน้นปิดพื้นที่กลางสนามไล่บีบแดนกลางและอาศัยความเร็วของปีกทั้งสองฝั่งในการทำเกมสวนกลับ ซึ่งปัจจุบันแดนนี่เวเบกกองหน้าตัวเก่าผลงานกำลังร้อนแรงกับการยืนถูกที่ถูกเวลา แถมยังมีความเฉียบขาดในจังหวะสุดท้าย อย่างไรก็ตามหงแดงชุดนี้ต่างไปจากเมื่อก่อนที่เน้นความรัดกุมมากเป็นพิเศษ รวมถึงการเล่นในลีกต่างกับฟุตบอลถ้วยที่ต้องเน้นเอาความแน่นอนไว้ก่อนนั่นทำให้เกมอาจจะไม่เปิดแลกกันมากนัก บอลส่วนใหญ่คงจะสู้กันบริเวณกลางสนาม แน่นอนว่าทั้งสองทีมจะปรับมาใช้ชุดที่ดีที่สุดเข้าสู้กันแต่ลึกๆยังมองว่าด้วยมาตรฐานที่เหนือกว่าของเจ้าถิ่นณเวลานี้น่าจะดีพอในการเฉือนชนะและย้ำชัยไปได้ในที่สุดคาดการสกอร์ลิเวอร์พูลสามไบรตันหนึ่ง ฟิตเมื่อไหร่บอสอาร์เนอร์เผยกำหนดเดียโก้โชต้าคืนสนามอาร์เนอร์สล็อตกุนซือชาวดัตช์ของลิเวอร์พูลยืนยันดิโก้โชต้ากองหน้าตัวเก่งทีมชาติโปรตุเกสจะกลับมาช่วยทัพหงแดงได้หลังช่วงพักเบรกทีมชาติเดือนพฤศจิกายนนี้หัวหอกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีได้รับบาดเจ็บในเกมลีกชนะเชลซี สองต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาและยังไม่สามารถกลับมาช่วยทีมได้อย่างน้อย สี่ แมตช์รวมทั้งแมตช์ล่าสุดที่ทัพเดอะเรดชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในศึกคาราบาวคัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเมื่อวันพุธที่ผ่านมา นอกจากโชต้าแล้วลิเวอร์พูลยังขาดผู้เล่นกำลังสำคัญอีกหลายคนอาทิเช่นอลิสซอนเบเกอร์ ฮาวิเอลเลียตและเฟเดริโกเคียซาส่วนคำถามที่ว่าดาวยิงชาวโปรตุเกสจะสามารถกลับมาช่วยต้นสังกัดก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติไหมสำหรับเรื่องนี้นายใหญ่หัวใสวัย สี่สิบหก ปียืนยันชัดเจนว่าโชต้ายังไม่สามารถกลับมาได้ในเวลานี้และน่าจะหวนคืนสนามหลังพักเบรกทีมชาติเดือนพฤศจิกายนโชต้าจะกลับมาได้หลังเกมพักเบรกทีมชาติเช่นกับฮาวิเอลเลียตบอสอาร์เนอร์กล่าว สล็อตยันกักโปแข้งตัวหลักต้องแย่งตำแหน่ง อาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลยืนยันว่าโคดี้กักโปคือหนึ่งในแข้งตัวจริงของทีมแต่ต้องเอาชนะการแข่งขันในทีมเพื่อแย่งตำแหน่งในการลงสนามดาวยิงทีมชาติเนเธอร์แลนด์ได้ลงเล่นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วสามนัดจากสี่นัดหลังสุดในทุกรายการโดยอยู่ในทีมของสล็อตที่พบกับทั้งเชลซีและอาร์เบไลป์ซิกอย่างไรก็ตามกักโปต้องกลายเป็นตัวสำรองในเกมที่เสมออาร์เซนอลคู่ปรับร่วมลีกในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยสล็อตต้องการใช้ขุมกำลังทั้งหมดของลิเวอร์พูลที่มีผู้เล่นมากมายอย่างเต็มที่ ขุมกำลังเชิงลึกในแนวรุกของสล็อตคือข้อได้เปรียบหนึ่งที่ลิเวอร์พูลดูจะมีภาษีดีกว่าอาร์เซนอลในการเบียดลุ้นแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้ผมคิดว่าในครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้วเขายิงประตูได้เยอะมากเขาเป็นผู้เล่นที่ดีของลิเวอร์พูลมาเป็นเวลานานแล้วและนั่นเป็นเรื่องดีสล็อตกล่าวกับผู้สื่อข่าวหลังจากผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปพบกับเซาท์แฮมป์ตันที่เซนต์แมรี่ในเดือนธันวาคม สำหรับผมเขาเป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอเขาอาจไม่ได้ลงเล่นทุกเกมแต่เขาได้ลงเล่นเป็นประจำและเขาต้องแข่งขันอย่างหนักกับหลุยส์ ดิอาซซึ่งในช่วงเวลานั้นเขาเล่นทางซ้ายและยิงประตูได้เช่นกันดังนั้นนั่นจึงเป็นเรื่องปกติหากคุณเล่นให้กับสโมสรอย่างลิเวอร์พูลคุณมักจะมีผู้เล่นคุณภาพสองคนสำหรับหลายตำแหน่งหากคุณดูวิธีการเล่นของโจโกเมสและเจเรลคอนซาซึ่งอาจจะโชคไม่ดีนักกับประตูที่เราเสียไปเพราะผลงานโดยรวมแล้วผมชอบผลงานจากทั้งสองคนเช่นกันพวกเขากำลังแข่งขันกับเฟอร์กิลฟานไดและอีบูโกนาเต้นั่นคือสิ่งที่คุณมีเมื่อคุณเล่นให้กับลิเวอร์พูลแต่สำหรับผมโคดี้เป็นหนึ่งในนักเตะตัวจริงของเราในฤดูกาลนี้ เบนบอสแซกรายงานว่าแม้จะเป็นเพียงแค่ สามสิบ นาทีในสนามสำหรับเกมไบรตัน แต่เทเนโอนี่กองกลางวัย สิบเจ็ด ปีก็มีการเล่นที่ดีในบางจังหวะอยู่บ้างเช่นกัน สัมผัสบอล ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ สิบห้าต่อ สิบเจ็ด ครั้ง ความแม่นยำในการผ่านบอล เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เข้าสกัดได้ หนึ่ง ครั้ง แย่งบอลคืนมาได้ หนึ่ง ครั้ง แม้จะลงมาเล่นแค่ครึ่งชั่วโมง แต่เนียวนี่ก็แสดงให้เห็นเลยว่าเขาเป็นดาวรุ่งที่มีความฉลาด มีสมาธิ และมีพรสวรรค์ด้านเทคนิคอย่างมากจริงๆและมีอยู่จังหวะหนึ่งที่เจ้าตัวแสดงความสามารถในการพยายามยิงประตู ซึ่งจังหวะนั้นแม้ลูกบอลจะหลุดกรอบออกไปแบบไม่ได้ลุ้น แต่ทักษะที่พยายามในการพาบอลจี้เข้าหาคู่แข่งนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ดีต่อใจ วิเตสลาฟยารอส ความสุขลงตัวจริงลิเวอร์พูลครั้งแรก นายทวารวัย ยี่สิบสาม ปีได้รับโอกาสทองลงทำหน้าที่เป็นมือหนึ่งให้กับเดอะเรดในเกมเยือนถิ่นเอเม็กซ์สเตเดียมและโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น โดยมีช็อตโชว์ซูเปอร์เซฟถึง สอง ครั้ง และมีส่วนสำคัญนำต้นสกัดผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายเกมถ้วยใบเล็กประเทศอังกฤษยารอสเปิดใจผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรว่า ผมดีใจมากๆและมีความสุขจริงๆที่ผมสามารถช่วยทีมได้แบบนี้สำหรับเกมที่ยากลำบากในการเยือนไบรตัน ผมดีใจที่สุดกับฟอร์มการเล่นของผมและของทีมด้วย จังหวะที่เซฟครั้งแรกของเกมมันทำให้คุณรู้สึกสงบไม่ว่าจะเป็นการเซฟแบบไหนก็ตาม ที่คุณทำได้ในช่วงต้นเกม มันทำให้คุณรู้สึกสงบและมีความมั่นใจในการเล่น สิ่งนั้นมันช่วยได้เยอะมากผมไม่รู้อะไรมากนักเกี่ยวกับลูกนั้น จังหวะเซฟลูกโหม่งของซิมงอาดินกรา ผมมองเห็นบอลเปิดจากด้านข้าง จากนั้นก็มีคนกระโดดโหม่งบอลย้อนศร และผมยื่นมือออกไปเพื่อสัมผัสอะไรบางอย่าง โชคดีจริงๆที่บอลเฉียดเสาออกไป ยารอสกล่าว แอล เอฟ ซี Data รายงานว่า เจเรลคอนซาเป็นผู้เล่นที่ไม่แพ้ในการดวลบอลแม้แต่ครั้งเดียวในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน สามต่อสอง ในคาราบาวครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาชนะการดวลบอล สามต่อสาม คอนซายังเก็บบอลจังหวะสองหรือตัดบอลได้มากที่สุดที่ เจ็ด ครั้งและเคลียร์บอลได้มากที่สุดที่ สี่ ครั้งสำหรับทีมลิเวอร์พูลอีกด้วยและใช่เขาทำผิดพลาดหนึ่งครั้งในการจ่ายบอลให้คู่แข่งแต่ว่ายังมีข้อดีอีกมากมายในเกมนี้ของเขาและแม้ว่าประตูที่สองจะมาจากการฉลับของเขาด้วยแต่ตลอดทั้งเกมเขาก็ทำผลงานได้ดีเช่นกัน ไม่ได้เข้าข้างเจเรลคอนซ่านะเพราะเกมนี้เขาพลาดจริงๆในจังหวะเสียประตูแรกเพราะจ่ายบอลไม่ละเอียดเอง แต่ที่เข้าใจได้ก็คือเขาออกสตาร์ทเพียงแค่สามเกมจากที่ผ่านมาในลีกหนึ่งนัดในเกมแรกของฤดูกาลจากนั้นครึ่งหลังก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปในที่สุดเพราะผลงานยังไม่ดีพอ และก็มาเป็นตัวจริงสองเกมในคาราบาวครับแน่นอนว่าเขาแทบที่จะไม่รับโอกาสลงเล่นเลยด้วยซ้ำและด้วยอายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีประสบการณ์ในสนามจึงสำคัญอย่างมากการไม่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมออาจจะส่งผลกระทบต่อจังหวะการเล่นในการพัฒนาของเขาเพราะนี่ยังเป็นแค่ดาวรุ่งหวังว่าด้วยความผิดพลาดนี้จะทำให้คอนซ่าแข็งแกร่งขึ้นและมีความรอบคอบมากยิ่งขึ้นมันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับเขาเลยในการเรียนรู้จากความผิดพลาดในแต่ละครั้งนะครับให้กำลังใจน้องมันต่อไปนะครับ ซานเดอร์ เวสเตอร์เวลและลิเวอร์พูล เอฟ ซี รายงานว่าอาร์เนอร์ สล็อตเฮดโค้ชของทีมลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าเขารู้ได้ตั้งแต่สมัยเป็นผู้เล่นแล้วว่าเขาจะกลายเป็นโค้ชที่ดีได้ในอนาคตข้างหน้านี้ สิ่งที่ดีก็คือในฐานะผู้เล่นความเร็วที่ผมขาดอยู่คือสิ่งที่กำหนดขอบเขต ผมไม่สามารถไปถึงระดับที่สูงกว่าได้เพราะผมไม่เร็วพอ แต่ในฐานะผู้จัดการทีมการทำงานเร็วหรือช้าไม่ได้ส่งผลต่ออาชีพการงานของคุณ บางทีความเร็วในการคิดอาจช่วยให้คุณเป็นผู้จัดการทีมที่ดีได้ และความเร็วในการคิดก็เป็นหนึ่งในคุณสมบัติของผมมาตั้งแต่ในสมัยที่เป็นนักเตะแล้วเช่นกัน และนั่นเป็นเหตุว่าทำไมผมถึงคิดเสมอว่าบางทีผมอาจจะกลายเป็นผู้จัดการทีมที่ดีกว่าตอนที่เป็นผู้เล่นได้ในอนาคตข้างหน้า ผมมีไอเดียว่าฟุตบอลควรเล่นอย่างไร และผมอยากดูว่าสิ่งที่ผมคิดในหัวจะถูกต้องหรือไม่ และแน่นอนตอนนี้ผมคิดว่าผมประสบความสำเร็จในฐานะโค้ชอีกขั้นหนึ่งแล้ว ตอนที่อยู่เฟเยนูร์ดแต่ตอนนี้ผมกำลังก้าวขึ้นมาเพื่อที่จะประสบความสำเร็จอีกขั้นต่อไปกับสโมสรลิเวอร์พูล ในการสัมภาษณ์ครั้งนี้คนที่เป็นคนสัมภาษณ์ก็คือซานเดอร์เวสเตอร์เฟลอดีตผู้รักษาประตูลิเวอร์พูลและทั้งเขากับอาร์เนอร์เองก็เคยเป็นเพื่อนร่วมทีมกันในสมัยที่เล่นให้กับสปาร์ตารอสเตอร์ดัมในฤดูกาล สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด อีกด้วย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ